มาตอนนี้เรามากันถึงเรื่องนี้นะครับ อย่างที่บอกกันไปนะฮะในไฮไลท์ของเราในวันนี้ Hollywood Film Awards นะครับที่เพิ่งจัดงานกันไปนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าใครได้รับรางวัลอะไรกันบ้าง รวมถึง เขามีเรื่องราว เรียกว่าเป็นกระแสที่เกิดขึ้นในงานด้วย
ครับ อืม
หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ไปฟังกันครับ ผ่านพ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานประกาศผลรางวัล Hollywood Film Awards สองพันสิบสี่ จัดต่อเนื่องกันมาเนี่ยพัด สิบแปดปีแล้วนะครับ
ครับ โอ้โห
ปีนี้พิเศษกว่าปีอื่นๆนะครับ เพราะว่ามีการถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีด้วย จัดขึ้น สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา พิธีกรคือใคร คือดาราสาวอารมณ์ดีควีนลาติฟานั่นเองนะครับผม เวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีที่ได้รับการยกย่องว่าเหมือนเป็นประตูด่านแรกที่จะนำไปสู่เทศกาลมอบรางวัลนะครับ และมีผลถึงกับการเก็งผู้ที่จะได้รับรางวัลออสการ์อีกด้วย
อืม
มอบกันทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด สาขาด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ประเภทต่างๆ รางวัลการแสดงต่างๆ รางวัลทางเรื่องของดนตรีนะฮะ production เทคนิคพิเศษนะครับ ปีนี้ครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลเด่นก็คือไมเคิลคีตันนะครับ ได้รับรางวัล Hollywood Career Achievement นะครับ รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก็คือ Gone Girl ไปดูมาแล้วสนุกมากเรื่องนี้คุณต้องไปดู
อืม ใช่
ดูยังฮะ
ดูแล้วครับ
ดีไหมฮะ
ดีครับ
โอเค มอร์เทน ไทดัมนะครับ ได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม ควงคู่มากับเบเนดิก คัมเบอร์แบชนะครับผมที่ได้รับรางวัลนำชายยอดเยี่ยมจากเรื่อง The Imitation Game นะครับ รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็คือจูเลียน โมนั่นเอง มาถึงไฮไลท์คุณดูภาพนี้ไว้ก่อนแต่เราน่าจะเซ็นเซอร์
ครับ
คริสติน สจวตขึ้นไปไปมอบรางวัล เสื้อเกาะอกของเธอเลื่อนลงมาทำให้เหล่าช่างภาพรัวชัตเตอร์กันดูนะฮะ
In this, she plays a linguistics professor who is stricken with early onset Alzheimer's disease. What they've learned to the next generation. Spending five minutes in her presence is a gift for anyone who'd like to call themselves an actor. In this, she plays a linguistics professor who is stricken with early onset Alzheimer's.
หาดูในเว็บไซต์กันเอาเองนะครับ <laughs> งานนี้สื่อหลายสำนักนะครับ พากันตีข่าวว่าคริสตันเนี่ยตั้งใจทำเพื่อให้เป็นกระแสนะครับ เพราะว่างานนี้โรเบิร์ตแพตตินสันอดีตคนรักของเธอก็มาร่วมงานด้วย ในงานยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือนักร้องสาวเจนนิเฟอร์โลเปสนะครับ ขึ้นไปประกาศรางวัลแอนิเมชันยอดเยี่ยม คือภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมเนี่ยมันชื่อว่า How to Train Your Dragon ทู แต่เธอพูดว่า
ครับ
How to Drain Your Dragon นะฮะ ก็หลายคนก็เลยล้อเลียนว่าตอนนี้เธอเป็นโรคจอห์นทราโวตาอเดลเดซิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ
Beautifully written and directed by Dean DeBlois. Tonight's Hollywood Animation Award goes to DreamWorks Animation's How to Drain, How to Drain.
How to Train Your Dragon two. You don't want to drain your dragon. Beautifully written and directed. What? Beautifully written and directed by...
ไปแต่มีอยู่หนึ่งเรื่องที่มันไม่ฮานะครับ นั่นก็เป็นช่วงเวลาที่พ่อหนุ่มคนนี้จอห์นนี่เดปนะครับขึ้นไปประกาศรางวัล Hollywood Documentary Award กับที่มีเอ่อกับเรื่องที่มีชื่อว่า Super Mash นะครับ The Legend of Shep Gordon นะครับผู้กำกับก็คือ
Not very good at this kind of thing.
Mike Myers นั่นเอง คือเขาขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ทำพฤติกรรมแปลกๆ เกาศีรษะพูดจา
Watch, I'm gonna read this thing.
เหมือนกับคนเมาราวกับว่าวิญญาณของแจ็คสเปโร่เข้าสิง
For decades, Shep Gordon has been one of the most beloved and respected talent managers.
ลองชมดูครับ
I, um, I'm not very good at this kind of thing. <laughs> No, no. Watch, I'm gonna read this thing. For decades, Shep Gordon has been one of the most beloved.
ยาอย่างนี้นะครับ คนด่านะครับ
ครับผม
บอกว่าไม่ให้เกียรติงานเลยนะครับ
ไม่ดีนะครับ
ไม่ยอมเตรียมตัวเตรียมพร้อมขึ้นเวที คุณเนี่ยเดฟเนี่ยแหละควรจะเก็บพฤติกรรมหลุดโลกแบบนี้เนี่ยเอาไว้ใช้กับการแสดงหนังอย่างเดียวครับ
And so you have to watch the film. Uh, <laughs> yeah, there you go. What does it say? Can somebody help?
<laughs> ก็อาจกำลังอินอยู่ไงกำลังแบบเพิ่งดูแบบว่า
ไม่อินหรอกผมว่าเขาก็สไตล์เขาหรือไม่ก็เมานะฮะแล้วผมดูหน้าแต่ละคนในงานเนี่ยคือลุ้นว่าเฮ้ยกูจะพูดอะไร
จะพูดถูกหรือเปล่า
กูจะพูดอะไรต่อไป
<laughs> ครับ
นะฮะเอามา